สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวไปกินที่โรงงานค่ะ ผักบุ้งนะ ผักบุ้งฝนตกใหม่ยอดอ้วนรั่วงามๆพี่น้องจ้ามาผัดน้ำมันหอยผัดง่ายๆค่ะ บ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะเนาะมันสิเลี่ยน กระเทียมค่ะ ปกติ ปกติผัดผักบุ้งเนี่ยค่ะมันจะตำโขลกพริกสดใส่กับกระเทียม แต่มื้อนี้แบบ เออยายแพรจะดัดแปลงแบบว่า ไปได้พริกแกงมาใหม่ๆสดๆพี่น้อง พริกแกงเจ้านี่ของพี่สาวเฮ็ดเองค่ะแซ่บ พี่น้องจ๋าก็เลยสิ ลองใส่พริกแกงเบิ่งค่ะ ว่ามันจะแซ่บบ่เนาะ ใส่หมูจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ผัดผักบุ้งพริกแกงเผ็ด ผักบุ้งจ้า เขาเอิ้นว่าเมนูบำรุงสายตา พี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยน เปลี่ยนสถานที่การเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ อยู่ซอกนั่นก็สิมันแบบ จำเจเนาะค่ะเนาะแล้วมันบ่สวยงามพร้อม แสงมันก็บ่ค่อยได้พี่น้องหน้าห้อง อ่า เรามาปรุงเครื่องกันเลย ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ อาหารง่ายๆผู้ใดก็เฮ็ดเป็นพี่น้องจ้า น้ำตาลทราย สองช้อน สองช้อนเครื่องน้อยๆพี่น้อง ชูรส ไม่แมงวันมาหลายแท้ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บน้อย อ่ะซีอิ๊วขาว นางเอกนางเอกพี่น้อง น้ำปลาร้าขวดจักหน่อยเด้อ โอเค ใส่บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังค่ะบัดสิว่าโอ้ยยายแพ้พาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดบ้าๆบอๆอิหยังใส่น้ำปลาแดก <laughs> ใส่ไปโลดพี่น้อง อันใดก็เฮาก็ทดลองจากเฮานี่ล่ะค่ะ มันเหลืออยู่เด้ แต่ว่ามันแข็งเป็นก้อน แนวบ่ได้ซื้อเราก็เทใส่กระปุกไว้เนาะค่ะเนาะ จักหน่อย อ่า รสดี รสดีมันเป็นนั่น อืม น่าอร่อย เฮ็ดอิหยังยากกับข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะแซ่บแล้ว น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวรสดี ชูรสน้ำตาลทราย กินลงไปเมนูบำรุงสายตา ตาฟ้ามัว นี่ กินเข้าไปแจ้งจ้างฟางพี่น้องสายตาเฮา เอามันแม่นความเพิ่นอีหลีเด้ อืมน่าแซ่บ บ่ได้เอาน้ำมาหยอดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ น้ำปลาสักหน่อย พอเขากินกับข้าวเจ้ามันจะออกเค็มๆจักหน่อย เอาน้ำตาลใส่จักหน่อยพี่น้อง ออกมันออกหวานๆจักหน่อย บ่ไปอีก ฝีมือว่าถึงขั้นพี่น้องต้องฝึก ต้องฝึกอีกนานกว่าจะได้ เป็นไงพี่น้อง ผัดผักบุ้งเฮา เป็นจังได้เป็นตาแซ่บปะเนี่ยนี่ผักบุ้งนานี่ผักบุ้งนาแซ่บๆพี่น้องจ้า ผัดผักบุ้งนาบ้านเฮาแล้วจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ สุดยอดเลยจ้า